สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้ามื้อนี้ยายแหววพาพี่น้องมาชมดอกบวบสวยๆ งามๆ เหลืองอร่าม หน้าบ้าน เต็มไปด้วยแมงภู่ที่มาผสมเกสรค่ะ อันดอกเหลืองๆ นี่มันก็สิเป็นดอกผู้เด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าดอกแม่หมดทุกดอก ก็สิเป็นดอกผู้ ดอกตัวแม่นี่ก็สิออกเป็นหมากน้อยมานำ ออกมาตั้งแต่อยู่ติดเครือพู้นล่ะค่ะ ถ้าเป็นดอกแม่ มันสิเป็นหมาก เป็นหมากน้อยติดเครือมานำค่ะพี่น้อง บัดทีนี้มันก็สิมาออกดอกอยู่จอมปลาย มันสิมาออกดอกจอมปลายจั่งซี้ เวลามันบาน แมงภู่ก็สิตอมดอกโตผู้มาใส่ดอกโตแม่ เฮ็ดให้หมากมันเจริญเติบโต ให้มันได้ใหญ่ ให้มันได้สมบูรณ์ค่ะ บ่แม่นว่าที่เหลืองอร่ามนี่สิเป็นดอกแม่ มันบ่แม่นค่ะ ตามที่จริงน่ะมันสิเป็นดอกบวบตัวผู้ ที่รอแมลงภู่ผสมเกสรไปอีกของดอกตัวเมียค่ะ เวลาแมงภู่ผสมเกสรแล้วแล้ว หมากมันก็สิสมบูรณ์ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง หมากมันก็สิงาม ถ้าหมากใดผสมเกสรบ่สมบูรณ์ มันก็สิออกมาเหี่ยวจั่งซี้ค่ะ ค่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ บักบวบ ถ้าสิเป็นหมาก สิเป็นลูก มันสิออกมาเป็นลูกเลยค่ะ นี่ มันสิออกมาเป็นจั่งซี้เลยค่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ บ่แม่นว่าสิออกมาเป็นดอกจั่งซี้แล้วก็สิมาเป็นหมากนำก้น อันนี้คือช่อดอกตัวผู้ค่ะ ตัวแม่ก็สิออกมาเป็นหมากเลยก็คือกันกับบักอึล่ะค่ะ มันสิออกมาเป็นหมากเป็นหน่วยเลย แล้วทีนี้มันก็สิมีดอกอยู่ปลาย ดอกอยู่ปลายก็สิบาน แมงภู่ก็สิเอาเกสรตัวผู้มาติดใส่ปลายตัวแม่ มันก็สิเฮ็ดให้หมากมันเจริญเติบโตได้ค่ะ บวบยายแหววข้างนี้ก็ลงคลิปมาได้สองสามคลิปแล้ว พี่น้องที่ผ่านมาคงสิเห็นถ้าได้เปิดเบิ่งคลิป รับชมคลิปของยายแหววที่ผ่านมา จนกว่ามื้อนี้คลิปนี้ก็ยังดอกก็ยังดกคือเก่า เครือก็เต็มคือเก่าค่ะพี่น้องนะ ยิ่งหน้าฝนแฮ่งงาม เฮาบ่ได้รดน้ำยาก ฮูทางแตกใบ ฮูทางแตกยอด ข้างทางนี้ก็คือกันค่ะ ค่ะ บักบวบมันก็สิอยู่หน้าบ้านยายแหวว อันนี้ก็สิแม่นต้นพุด ต้นดอกพุด ค่ะ บักบวบหมากนี่ก็ยื่นออกมาข้างทาง พี่น้องกายไปกายมาเพิ่นกะได้อยากได้กินค่ะพี่น้อง อันนี้คือบักบวบอยู่หน้าบ้าน สำหรับหน่วยนี้เพิ่นพ่นออกมาจั่งใดบุออกมาหน่วยเดียว เป็นตาอ่อมใส่กบแซ่บบ่ค่ะ อ่อมใส่กบหน้านี้ หน้าเดือน 9 เดือน 10 นี่ กบกำลังเป็นตาอ่อมตาป่น อ่อมใส่กบแล้วก็ใส่ผักกะแยงเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดมักกบก็สิเข้ากันอยู่ดอกค่ะ อ่อมกบใส่บักบวบใส่ผักกะแยง ค่ะ สำหรับคลิปชมบวบหน้าบ้าน ชมดอกบวบไปนำอยู่หน้าบ้านมื้อนี้ ก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหว๋วอีกคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ